ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
เฮ้ย เฮ้ยเอาเป็นว่าอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมขาก่อนดูคุยแซ่บโชว์นะคะ อย่าลืมกด subscribe
และกดกระดิ่งด้วยค่ะ
กิ้ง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 
สวัสดีค่ะ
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 เวลายามบ่ายสุดร้อนแรงมาแล้วค่ะ อยู่กับพวกเรา สาม คนค่ะ ที่คุยแซ่บโชว์ค่ะ วันนี้พี่ย่าอาจารย์เป็นหนึ่งแล้วก็เป็กกี้อยู่ตรงนี้ค่ะข่าวแซ่บมากวันนี้
ถูกต้องค่ะ แซ่บจริงๆค่ะ คือต้องบอกว่ามันมีประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
กับรายการบริษัทฮาไม่จำกัดนะคะ
ค่ะ
ที่มีการเปลี่ยนชื่อรายการ เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนพิธีกรเนาะเปลี่ยนนักแสดงยกเซตเลยเดิมทีเดียวเนี่ยมีคุณบอลเชิญยิ้ม
ค่ะ
คุณแจ๊สชวนชื่นนักคอมชวนชื่นนะคะ คุณตั๊กบริบูรณ์แล้วก็พี่นุ้ยเชิญยิ้ม
ค่ะ
เซตเก่าเนี่ยค่ะพี่ย่าเขาก็อยู่กับบริษัทฮาไม่จำกัดเนี่ยมาเป็นเวลายาวนาน
ค่ะ
หลายคนก็โอ้โหชื่นชอบมากเรตติ้งดีเพราะว่าเขาเล่นกันเข้าขา ถ้าภาษาตลกเรียกว่าโบ๊ะบะนี่แต่
ค่ะ
โบ๊ะบะ
ว่าเมื่อปลายปีที่ผ่านมาหลายคนก็เอะใจเพราะว่าเห็นคุณพี่บอลเชิญยิ้มนะเขาโพสต์ในเพจเขาว่าหลังจากนี้เวลาไปออกคอนเสิร์ตใดๆก็ตามเขาจะไม่ใช้ชื่อบริษัทฮาไม่จำกัดแล้ว
ค่ะ อื
หลายคนก็คิดว่าอ๋อน่าจะเป็นเรื่องของ
ม
ค่ะ
ลิขสิทธิ์โลโก้หรือใดๆ
อ่าฮะ
แล้วพอณตอนนี้กลายเป็นว่าออกยกยวงเลยเหลือพี่นุ้ยเชิญยิ้มอยู่คนเดียว
ค่ะ
ในเพจก็เลยโอ้โหกลายเป็นร้อนระอุดราม่าโอ้โหหลายสิ่งหลายอย่างฮะแล้วล่าสุดประเดิมจอทำเอาแฟนรายการคือช็อกไปเลยเพราะว่าคนที่มาแทนก็คือไม่ใช่เซตเดิมก็คือแฟนคลับก็คืองงว่าเอ้ยมัน
อืม
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ยังไม่มีการแถลงข่าวใดๆก็เลยเป็นกระแสดราม่าเยอะมากล่าสุดเทปล่าสุดมีมีคุณบี้สุกิจไหมฮะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ที่มามีคุณตั้มวราวุธนะคะแล้วก็มีคุณโดมจารุวัฒน์ที่เรียกได้ว่าเป็นเป็นมาประเดิมเทปแรกส่วนตัวประจำที่ยังอยู่ก็คือพี่นุ้ยเชิญยิ้ม
อ่า
ค่ะ ซึ่งต้องบอกหลายๆหลายๆข่าวหลายๆกระแสหรือผู้ชมต่างๆเนี่ยก็มีความเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาอะไรหรือเปล่าจนนะคะวันนี้ค่ะเพจบริษัทฮาไม่จำกัดออกมาโพสต์โดยบอกว่า
ค่ะ
ค่ะ
นักแสดงเนี่ยเขาอยากมีเส้นทางของตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเคารพการตัดสินใจซึ่งล่าสุดนะคะทางพี่นุ้ยเนี่ยได้มีการเผยข้อความที่คุยกับพี่ลงค่ะนะคะบอกว่าเดี๋ยววันเนี้ยวันที่สิบสองเนี่ยจะเป็นวันที่พร้อมแถลงข่าวหรือได้อธิบายต่างๆนะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยคำผมเป็นลูกผู้ชายพอ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าพี่นุ้ยเชิญยิ้มนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความใน ไอ จี ว่านะคะ ทุกอย่างในโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงได้เป็นธรรมดา ไม่มีอะไรคงทนถาวร มีสุขมีทุกข์สมหวัง ผิดหวังมีรักมีพลัดพราก มันไม่มีอะไรที่แน่นอนในชีวิต สิ่งที่เราทำได้มีเพียงการสร้างสิ่งดีๆในชีวิตแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปยึดติดอะไรมากมายนักเลย พวกเรายังรักกันเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือผลงาน จะอยู่ที่เก่าหรืออยู่ที่ใหม่ ทุกลมหายใจของพวกเราคือสร้างเสียงฮาแบบไม่จำกัดเหมือนเดิมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ
ค่ะ ทางคุยแซ่บโชว์ของเรานะคะก็ติดต่อไปยังพี่นุ้ยนะคะพี่นุ้ยบอกว่าอยากให้คุณผู้ชมนะเปิดโอกาสเปิดใจให้กับนักแสดงเซตใหม่นี้ด้วยหมายรวมถึงพี่นุ้ยด้วยนะคะที่ยังเป็นตัวยืนอยู่นะคะเขาบอกว่าส่วนชุดเก่านะคะก็เป็นประเด็นดราม่าเนี่ยเดี๋ยวยังไงช่วงเวลาหนึ่งทุ่มหรือสองทุ่มเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
พี่นุ้ยเขาจะไลฟ์นะคะทาง Facebook ของเขาชื่อว่าชูเกียรติเอี่ยมสุขนะคะ
ค่ะ
ก็ลองเข้าไปติดตามกันดูนะคะเห็นบอกว่าจะพูดในทุกๆกรณีแบบชัดเจนนะคะยังไงไปรอฟังกันได้ อ่ะเขาบอกว่างานการก็คือยังทำกันเหมือนเดิมทุกคนไม่ได้มีปัญหากันและมิตรภาพก็ยังคงเดิม
ค่ะ
ยังฝากให้เชียร์ด้วยบอกว่าฝากเชียร์บริษัทฮาไม่จำกัดเวอร์ชั่นใหม่นี้ด้วยอยากให้ลองเปิดใจดูกันก่อนเพราะว่ามีนักแสดงมาเพิ่มเติมแล้วก็มีรสชาติใหม่ๆมาให้ได้ลองลิ้มรสกัน
ค่ะ อือหือ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณข่าวจากสนุก
ค่ะ
ดอทคอม ด้วยนะคะ เรามาที่แขกรับเชิญของเราในวันนี้ดีกว่านะคะ ซึ่งต้องบอ กว่า
Look at me Look at me ดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้ว อย่าลืม
กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจ้า
จ้า คุยแซ่บโชว์
คุย
คุยแซ่บโชว์